สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยอีกแล้วค่ะ พี่น้อง เราจะมาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาของคุณลุงส่งแล้วก็อาจารย์เสรี โอ้ คู่นี้จับคู่กันแตกดีเว้ยพี่น้อง บ่มีหลุดจักเทื่อตั้งแต่ผัดเอาลงคู่กันนะคะ อาจารย์เสรีกับลุงส่งนี่ดวงเข้ากันเด้ หมอเฮงเกาะกันนะนี่ เอาลงแต่ผัดมื้อแรกจนมื้อนี้บ่มีหลุดค่ะพี่น้อง ไม่มีใครก็คนหนึ่งแหละที่เข้านะพี่น้อง แต่งวดก่อนนี่เข้าทั้งสองคน เข้าบนเข้าล่าง งวดนี้ก็เข้าอีกคือเก่านะพี่น้อง บ่มีหลุดจักเทื่อตั้งแต่ผัดจับอาจารย์สองเซียนนี่ใส่กัน อาจารย์เสรีกับลุงส่งนะพี่น้อง วันนี้เราเจอกันวันที่ 1 พฤษภาคม 68 วันหยุดแรงงานนะคะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ 2 พฤษภาคม 68 ออกทั้งหวยลาวหวยไทยบัดนี้ ถ้าเบิ่งสูตรลาวมันสิไปแตกไทยพร้อม พี่น้องพอลองพิจารณาเด้อ ออกมื้อเดียวกันจังซี่แฮงกามคักบัดนี้พี่น้อง เลขลาวมันสิไปออกเลขไทย สูตรลาวเด้พี่น้อง สูตรหวยลาวนี่ที่เฮ็ดลงมื้อนี้มันสิไปออกไทย ถ้าเบิ่งนะพี่น้อง คันผู้ใดเคยเบิ่งไทยก็เบิ่งไป แต่ว่าซ้อเขียวมีความรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นอีหลี ลงสูตรใดมันก็ได้สูตรนั้นปังๆ คือเก่าแหมพี่น้องนะคะ มันสิไปแตกไทยเบิดแหม เอาลองพิจารณาเด้อ มื้อเดียวกันแท้ๆ นะคะ อาจารย์ลุงส่งแตก 91 ค่ะพี่น้อง ลุงส่งแตก 91 บนนะคะ เมื่อวานนี่แม่นบ่ 91 บน อาจารย์เสรีแตก 54 45 ล่าง ตัวหน้านะ ในชุด 6 ตัวหน้านะ เข้าวิ่งนะพี่น้อง เข้าวิ่งสองตัว เข้าวิ่ง 5 กับวิ่ง 1 พุ้นเด้ อาจารย์เสรีก็ได้ บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง อาจารย์ลุงส่งแตกอะไร เดี๋ยวดูก่อนนะ มันหลายเซียนหลายอาจารย์ ก็ให้เบิ่งแหน่จักหน่อยหั่นล่ะ อาจารย์ลุงส่งนี่แตกวิ่ง 1 ค่ะพี่น้อง จับคู่แตก 19 91 นะพี่น้อง แตกตัวกลับนะ แล้วก็หกตัว อันสามตัวแตกนี่เกือบแม่นเข้า 519 591 เนาะพี่น้อง เกือบแตก 591 ให้ 691 พี่น้อง อุ้ย คักอีหลีว่ะ งวดนี้เนาะ แต่ว่างวดต่อไปก็บ่ผิดหวังคือเก่าล่ะพี่น้อง สองคนนี่เพิ่นจับขาเข้าคู่กันดีคัก ดวงขึ้น ดวงเฮง ดวงเสริมกันพี่น้องนะคะ ใครจะมารอบไหน ใครจะหลุดยังไง มันยังไม่เจอนี่นะ มันมาตลอดไหม เข้าตลอดเลยนะ เพราะฉะนั้นสองคนนี่ดวงสมพงษ์กันค่ะพี่น้อง เอา ยังไงก็ฝากไว้ให้พิจารณาในงวดต่อไป ทุกอาจารย์ดังกันแล้วกันนะคะพี่น้อง ของซ้อเขียวนี่ก็แตก 95 นะคะพี่น้อง แตก 95 ล่างนะคะพี่น้อง สูตรใดที่บ่แตกบ่ต้องไปเสียใจ เดี๋ยวมันก็เข้าอีกนะพี่น้อง มันหลุดแล้วมันต้องเข้า มันไม่หลุดตลอดกาล คือ ส.เขียวเคยเว้าละ ตามสูตรใดให้ตามสูตรนั้นนะคะพี่น้อง นี่ของปู่คำชนเป็นจั่งใดเมื่อวานนี่ ปู่คำชนเมื่อวานนี้ โอ้โห อุตลุดกระฉูดหลุดตะไน หลุดแล้วอย่าลืมตามนะคะ อันนี้เซียนหนองหานกะหลุดค่ะเมื่อวานนี้ โอ้ย บ่เหลือไงเหลือเยื่อเหลือใยเลยเนาะอาจารย์ บัดของพ่อเซียนเพ่งนี่ ตัววิน 9119 แท้ๆ กะผัดบ่จับให้คู่นะ วิน วิน วินคักแต่เด้นี่ ตัววินนามี 1 มี 9 มี 0 มี 3 มี 4 บ่จับ 91 ให้อะแม่พี่น้อง โอ้ จับ 19 ในกะบ่ได้ จับ 09 สันนิ เพิ่น เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง DNA ในคลิปของสามเซียนดังนะคะ จะลงในคลิปต่อไปนะคะ หลังจากจบคลิปนี้ เราจะไปตามในคลิปต่อไป สามเซียนดัง ปู่คำชน พ่อเซียนเพ่ง เซียนหนองหานนะคะ หลังจากจบคลิปนี้ ของสามเซียนดังนี้นะคะพี่น้อง หลังจากจบของสามเซียนดัง เราจะไปตามของ ส.เขียวบัดนี้พี่น้อง ตามของเจ้าของช่องเบิ่งดูเป็นจั่งใดเลข สี่สูตรแตกนะ สี่สูตรแตกนะพี่น้อง ส.เขียวจะลงให้นะคะ สี่สูตรแตกมีของ ส.เขียว สูตรแตกสายใต้ สายเขมรฝั่งลาวนะคะ สูตรไหนหลุดอย่าหยุดตามนะคะ มันจะมางวดนี้แหละนะคะพี่น้อง มื้อวันศุกร์นี่ ส่วนมากของ ส.เขียวจะแตกชุดหกตัวหน้าเนาะ มันก็บ่แน่นอนดอกพี่น้อง ลางเทื่อก็มานำกันเบิด มันเป็นไปเองโดยอัตโนมัตินะพี่น้อง คันหลังแหม จักแม่นหยัง นี่ล่ะ เป็นตัวของตัวเองดี เว้าไปตามความรู้สึกเจ้าของนะพี่น้อง คิดจั่งใดก็เฮ็ด เป็นจั่งใดก็เฮ็ดไป มันเป็นความรู้สึก มันเป็น บ่แม่นสิตั้งใจนั่งเว้าวับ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  จบ เบิ่งเลข มันบ่แม่นพี่น้อง พี่น้อง มันก็มีความเป็นตัวของตัวเอง เป็นกันเองมั่ง ลางคนนี่เก่งจนบ่กล้าโทรมาหาปานนี้เลย ย้านหลาย ย้านแอดมินบ่กล้าเว้านำว่าซั่น ย้านแอดมินฮ้าย สิโทรมาหาแอดมินก็ย้านแอดมินด่าว่าซั่น เอาอีหลีเด้พี่น้อง บางช่องเขาเจ้าบ่คุยนำเอฟซีเด้ เว้าซื่อๆ เว้าทางช่อง เว้าไป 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 มันคือหน้าที่นะพี่น้อง แต่พอเอฟซีสิโทรหานี่ โอ้ย คันบ่แม่นเรื่องเงินเขาบ่อยากรับฮอดโทรศัพท์พู้นแหล้ว ตามได้ยินมานะพี่น้อง คันเว้าเรื่องเงินขอหมายเลขบัญชีแหน่ว่าซั่น รับไวปานหยังนะพี่น้อง อันนั้นมันก็เป็นอีกบุคลิกหนึ่งของแต่ละบุคคลเนาะ แต่ของ ส.เขียวนี่เว้าพื้นว่านี่บ่ได้เลือกแล้ว รับเบิด ผู้ใดเป็นไผ ฟังอย่างเดียว หนักๆ เข้ารับฮอดคอลเซ็นเตอร์เนาะ ห่วย มาอีกแล้วเด้ คอลเซ็นเตอร์เบอร์โทรศัพท์นี่มันคือยากแท้ มาอีกแล้วพี่น้อง ซ้อเขียวรับสายปุ๊บ ห้วย บ่อนเบอร์คอลเซ็นเตอร์บ่นี่ว่าซั่น เว้าเรื่องเบอร์โทร เทื่อก่อนนั่นก็ยากนำเบอร์โทรนี่ งวดนี้มาอีกแล้ว ซ้อเขียวตัดบทเลย เบอร์คอลเซ็นเตอร์อีกบ่น้อ บ่ครับ ว่าซั่น ผมอยากสอบถาม สิมาสอบถามเฮ็ดหยัง คอลเซ็นเตอร์เขาบ่ถามดอก ว่าซั่น เลยปิดเลยนะพี่น้อง นี่ว่าบ่โทรมาอีกเด้ล่ะ มิดจัก เอ้า ฝากไว้คิดตามตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนา ลุงส่งแล้วก็อาจารย์เสรีกัน หลังจากแตกปังๆ บนล่าง แตกตัวไหนเราไปชมดีเอ็นเอกันพร้อมงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 68 กันได้เลยจ้า ค่ะ เราก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของอาจารย์เสรีเลยนะคะพี่น้อง สองอาจารย์ดังระหว่างเสรีกับลุงส่งนะคะพี่น้อง สองอาจารย์ดังค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วอาจารย์เสรีแตกวิ่ง 5 แตกวิ่ง 1 จับคู่แตก 54 นะคะพี่น้อง เข้าชุด 6 ตัวหน้า 2 ตัวล่างนะคะพี่น้อง รอบนี้นะคะ อาจารย์เสรีให้มา 2 พ.ค. 68 นะคะ 2 พฤษภาวิ่ง 5 วิ่ง 8 บนล่างนะคะพี่น้อง จับคู่แตก 43 65 75 25 48 68 78 และ 28 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอค่ะ พิจารณาค่ะ สำหรับผู้ใดที่ได้กับอาจารย์ก็ดีใจนำเนาะ มันมีแตกได้ทุกแนวทางทุกหม่องทุกบ่อนเนาะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นบนท้ายล่างในตัวไหนก็ตามมาหมดเลยใน 6 ตัวนะคะพี่น้อง เข้ามาจับชุดจับคู่กันเบิดซุหม่อง เข้าได้คู่แผเนาะ ลองพิจารณาอีกงวดนี้ค่ะพี่น้อง อาจารย์เสรี 2 พฤษภาคม 68 นะคะ วิ่ง 5 วิ่ง 8 บนล่าง จับคู่ 43 65 75 25 48 68 78 และ 28 ค่ะพี่น้อง สองอาจารย์ดังแตกปังแน่นอน ไม่มีใครแพ้ใครตั้งแต่ทำกันมานะพี่น้อง จับคู่กันบ่มีหลุดจักเทื่อโลดนะพี่น้อง ลองพิจารณาตามเซียนใดได้เซียนนั่นค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอ เว้าหลายเสียงกะเบิดพี่น้อง เจอกันรัวๆ นะคะ หลังจากจบคลิปนี้จะตามสามเซียนดังให้นะคะพี่น้อง ลองพิจารณานะคะ ลองพิสูจน์กันดูงวด 2 พฤษภาคมนะคะพี่น้อง ตามต่อนะคะพี่น้อง ของลุงส่งนะคะ ตามต่อเลยของลุงส่งนะคะ หลังจากแตกบนนะคะพี่น้อง อาจารย์เสรีแตกล่างในชุด 6 ตัวหน้า นะว่าสองเซียนนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะพี่น้อง 30 เมษายน 68 ลุงส่งแตกวิ่ง 1 จับคู่แตก 91 นะคะ 1991 เห็นบ่นี่ สามตัวเกือบเข้าเนาะพี่น้อง น่าหวาดเสียวเนี่ยรอบบางหัน รอบนี้อาจจะปังนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวว่าเด้เนี่ย อาจารย์บอกว่าปังแน่นอน บ่มีหลุดค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวว่าอาจจะปังนะพี่น้อง ปังสามตัวแตกซ้ำนะ ไม่ใช่สองตัวแตกนะพี่น้อง 2 เมษายน 2 พฤษภาคม 68 หวยลาวพัฒนาลุงส่งวิ่ง 2 วิ่ง 5 บนล่างค่ะพี่น้อง เด่นให้ 92 26 56 รอง 59 เบิ้ล 22 กับ 55 99 นะคะ เบิ้ล 22 55 และ 99 สามตัวแตก 692 626 656 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอจ้า โอ้ ตอนนี้ฝนก็แหล่มาแล้วพี่น้อง สิได้ไปไต่อึ่งอีกแล้วเนาะมื้อแลง ฝากไว้ให้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ลุงส่งบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รอบนี้มีเฮนะคะพี่น้อง เบิ่งใส่กันดู สองเซียนนี่เส้นซิกเข้ากันคัก ตามเซียนไหนได้เซียนนั้นนะคะ การันตีฟันธงสามตัวแตกสำหรับลุงส่งนะคะ หลังจากเข้าสองตัวแตก สามตัวต้องมาแน่นอนงวดนี้ว่าซั่นนะพี่น้อง เอาพิจารณา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ลุงส่งวิ่ง 2 วิ่ง 5 บนล่างเด้อ เด่น 92 26 56 ตัวรอง 59 เบิ้ล 22 55 และ 99 สามตัวแตก 692 626 656 เลขรัฐบาลไทยมันจะออกวันที่ 2 ก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง เอาชม จัดไป อย่าให้เสียว่าซั่นนะพี่น้อง อ่ะ ว่างได้ก็ว่าตามเพิ่น โชคดีมีชัยค่ะพี่น้อง ร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สู่คน ขอให้สมดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ